พรรคพลังประชารัฐในนามผมวีรกรคำประกอบนะครับพรรคพลังประชารัฐจังหวัดนครสวรรค์ ก็ ในนามพรรคพลังประชารัฐก็ขอช่วยเหลือประชาชนเท่าที่จะทำได้นะครับในฐานะเป็นสมาชิกคนหนึ่ง ของพรรคพลังประชารัฐ ก็ ขอว่า ตั้งแต่วัน อาทิตย์นี้เป็นต้นไปนะครับที่พรรคหน้าพรรคพลังประชารัฐ เราจะเอาไข่ไก่ มาบริการขายให้กับพี่น้องประชาชนในราคาต้นทุนนะครับก็คือ ฟองละสามบาทเบอร์สามนะครับลูกใหญ่ฟองละสามบาท วันหนึ่งเราจะขายให้ประมาณหนึ่งแสนฟองนะครับ ที่หน้าพรรคพลังประชารัฐซึ่งพรรคพลังประชารัฐก็อยู่ที่ บริเวณสี่แยกประชานุกูลนะครับ บนถนนรัชดาภิเษก ซึ่งการทำในครั้งนี้ก็ทำในนาม สมาชิกของพรรคนะครับ ในขณะที่ก็ได้รับความร่วมมือจากฟาร์มไข่ไก่ขนาดใหญ่ในจังหวัดนครสวรรค์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องในกรุงเทพมหานคร ซึ่งที่หน้าบ้านผมที่นครสวรรค์ก็จะนำมาลงขายเช่นเดียวกันในราคา ฟองละสามบาทเหมือนกันนะครับโดย กำนันผู้ใหญ่บ้านของตำบล นครสวรรค์ออกก็จะมาร่วมกันขายนะครับในราคาต้นทุนครับไม่ได้คิดกำไรกำไรอะไรนะครับฟองละสามบาทจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น ในการนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากกนกวันฟาร์มซึ่งเป็นฟาร์มไข่ไก่ขนาดใหญ่ของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ที่หน้าพรรคพลังประชารัฐนอกเหนือจากจะช่วย ในไข่ไก่ในราคาฟองละสามบาทให้กับพี่น้องประชาชนแล้วสสพื้นที่ของพลังประชารัฐในกรุงเทพมหานครเช่นสสศิระเจนจาคะก็จะนำเอาน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับแจกให้กับพี่น้องประชาชนที่มา ที่มารับได้ด้วยนะครับสามารถมารับน้ำยาฆ่าเชื้อโรค ที่ท่านสสศิระเจนจาคะได้ด้วยนะครับวันนั้นเนี่ยก็เรียนให้ท่านทราบว่าจะทำการขายตั้งแต่แปดโมงเช้าเป็นต้นไป กรุณานำถุงมาเองนะครับเพราะไม่มีถุงให้ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้มีอะไรละครับเอาเจ้าหน้าที่ของพรรคมาช่วยในการขายเท่านั้นเองครับ ก็ได้ขออนุญาตทางพรรคเรียบร้อยแล้วนะครับโดยท่านวิเชียรชวลิตท่านวิรัตรัตนเศรษฐ์อะไรเนี่ยนะครับก็ประสานงานแล้วว่าเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ของพรรคมาช่วยในการจำหน่าย ขายไข่ไก่ให้ในราคาถูกถ้าหากว่าทางสภา ถ้าท่านประธาน สภานะครับซึ่งทราบว่าก็จะต้องทำหนังสือถ้าจะมาขายที่หน้าสภานะครับก็จะเป็นการยุ่งยากนะครับแต่ถ้าสภาร้องขอให้มาช่วยขายผมก็จะประสานให้ทาง ฟาร์มไข่ไก่ ให้มาช่วยอีกครั้งหนึ่งอีกอีกด้วยนะครับ นอกเหนือจากท่านศิระอาจจะเอาแอลกอฮอล์มาแจกแล้วเนี่ยนะครับใน อนาคตในถ้าหากว่าแอลกอฮอล์ยังอยู่ในสภาวะที่ไม่มีนะครับเราก็จะประสานงานกับโรงงานเอทานอลนะครับส่งแอลกอฮอล์ มาจำหน่ายด้วยนะครับในอนาคตอาจจะมาแจกหรือมาจำหน่ายถ้าน้อยก็แจกถ้าซื้อเป็นลิตรก็อาจจะมาจำหน่ายนะครับลิตรก็ต้นทุนของเขาก็ต้นทุนอาจจะลิตรละสามสิบบาทอะไรอย่างนี้นะครับเป็นในก็ซึ่งอาจจะเมื่อผสมก็ประมาณนี้แหละครับก็ประมาณลิตรละสามสิบบาทซึ่งซึ่งยังไม่ได้ประสานนะครับเพราะว่ายังประสานไม่เรียบร้อยตอนนี้เอาเรื่องไข่ก่อนเพราะว่า แม่บ้านที่บ้านไปหาซื้อไข่ก็ไม่ได้ครับก็เลย เห็นว่าในขณะนี้เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องในกรุงเทพมหานครเป็นอย่างมาก ถามว่าทำไมไข่ขาดตลาด ก็เพราะว่า วันนี้ทุกคนก็ต้องอยู่กันแต่ในบ้านแม่บ้านสมัยใหม่ก็ทำได้แค่ไข่ต้มไข่ไก่ ต้มไข่ทอดไข่เจียวไข่ ก็ทำได้แค่นั้นนะครับเพราะนั้นคนหนึ่งในบ้านหนึ่งวันนี้การบริโภคไข่มันก็มากขึ้นนะครับแต่เดิมอาจจะบริโภคกันเฉลี่ยคนละลูกแต่วันนี้ผมว่าอย่างน้อยก็คนละสองลูกทุกวันนะครับ เพราะอยู่ในบ้านไม่รู้จะทำอะไรแม่บ้านก็ทำอะไรไม่ค่อยเก่งนะครับก็จะได้แต่ต้มไข่ทอดไข่เจียวไข่กันอยู่ตรงนี้นะครับก็ทำให้การบริโภคไข่ในประเทศก็มากขึ้นนะครับเป็นช่วงเฉพาะกิจนะครับก็นำไข่ มาให้กับพี่น้องกรุงเทพนะครับรับอีกครั้งนะครับที่หน้าพรรคพลังประชารัฐ แปดโมงเช้าวันอาทิตย์นี้เป็นต้นไปมีขายทุกวันนะครับตั้งแต่วันอาทิตย์นี้เป็นต้นไปจะมีไข่หนึ่งแสนฟองขายให้กับท่านเบอร์สามราคาสามบาทครับ
จะจำจำกัดคนซื้อจำนวนไหมครับ
ก็ ไม่จำกัดนะครับ ก็แต่ว่าถ้าโหเล่นเอารถมาแบกกันไปมันก็ ก็แต่ก็ ยังไม่คิดว่าจะจำกัดนะครับอาจจะห้าแพ็คแพ็คสิบแพ็คอะไรเงี้ยเราคงจะไม่ว่าอะไรนะครับแต่ถ้าท่านท่านเล่นเอารถปิกอัพมาก็ ก็ยังนึกไม่ออกกันว่าจะมาขนกันทีเป็นร้อยๆแพ็คเนี่ยผมก็ว่ามันก็อาจจะมากเกินไปนะฮะก็ดูตามความเหมาะสมนะแต่เราก็ ถ้าท่านเป็นประชาชนธรรมดาอยากจะตุนอยากจะอะไรห้าแพ็คสิบแพ็คก็เชิญนะครับ ถามว่าตุนไหมวันนี้ผมว่ามันเป็น มันไม่ใช่เรื่องของการกักตุนนะไข่เนี่ยมันเป็นเรื่องของอย่างที่ผมเรียนแล้วว่าแม่บ้านสมัยใหม่เนี่ยทำได้แค่ทอดไข่เจียวไข่ต้มไข่นะครับแล้วอยู่ในบ้านมันก็ไม่รู้จะทำอะไรมันก็อยู่ตรงนี้ครับวนไปวนมาไข่ต้มไข่ เจียวไข่ลวกไข่ทอด ก็อยู่กันวนอย่างนี้ครับวันหนึ่งก็กินไข่มากขึ้นนะครับคงไม่ใช่เป็นเรื่องการกักตุน ถ้าท่านไม่อยากออกมานอกบ้านบ่อยๆส่วนใหญ่ก็ต้องซื้อกันยกแพ็คสองแพ็คสามแพ็คอะไรนี้นะครับก็ที่หน้าพรรคพลังประชารัฐไม่ไม่ไม่ขัดข้องนะครับท่านจะเอาเป็นสิบแพ็คก็ได้นะครับ